โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวกระทะชาวบีบีชาวไฟแบงค์
เอาเลย
ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดี คุณผู้ชม
เฮ้ยเจ็บเฮ้ย
เอาไงอ่ะ
เอาเลยเอาเลยตัดเลยเฮ้ย
ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ เหนื่อยวะ ก็คือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมาทำคลิปกินใบกระท่อมนะครับทุกคนผมว่านะคลิปเนี่ยน่าจะเป็นความสุขของใครหลายๆคนนะครับซึ่งตอนนี้ใบกระท่อมเนี่ยได้ปลดล็อกแล้วนะครับจากยาเสพติดแล้วนะครับก็คือใบกระท่อมเนี่ยเพิ่งปลดล็อกวันที่
ใช่
ยี่สิบสี่ สิงหานะครับแต่ว่าจริงๆมันก็ยังผิดอยู่นะพกเยอะเกินขนาดหรือว่าเราไปแบบต้มผสมกับนู่นกับนี่เนี่ยก็คือวันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยก็จะมาทำทั้งหมดสามเมนูนะครับทุกคนก็คือเมนูแรกเนี่ยก็คือกินสดๆเลยนะครับทุกคนแล้วเมนูที่สองเนี่ยก็คือ
ทอด
ทอดนะครับทุกคนก็คือทอดกับชุบแป้งทอดนะครับก็และเมนูที่สามนะครับทุกคนผมเนี่ยก็จะต้มต้มใบกระท่อมแต่ผมไม่ได้แบบผสมแบบสิ่งที่มันผิดกฎหมายนะจริงๆใบกระท่อมเนี่ยถ้าเราใช้ในถูกวิธีนะครับทุกคนมันก็มีสรรพคุณหลายอย่างนะครับอย่างเช่นแก้เบาหวาน
ปีนหลังคาบ้านเลย
ไม่ ใช่ละไม่ใช่ละเอาจริงๆอ่ะซื้อใบหนึ่งเคี้ยวปุ๊บทำงานเนี่ยชิลเลยมันก็มีอีกหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นแก้ปวดเมื่อยหรือว่าคือจริงๆมันช่วยค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนโอเคแต่วันเนี้ยหลังเอาพี่กูถามก่อนนะกัญชามีอะไรมีอะไรดีไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ อะไรผมไม่รู้ผมไม่ได้ดูดก็ผมไม่ได้ดูด
สิ่งที่มันดีอ่ะ แต่ว่ากินนะถูกไม่ทำแบบมึงอ่ะมันมีอะไรดีไหม
เออ ไม่ผมไม่ได้ดูดไงเออผมจะรู้ได้ไงผมไม่ได้ดูดอ่ะ
ฮะ ขี้เกียจกินแต่ของหวาน
เออ
หิวตลอดเวลา
พูดไป
ขี้บ่อยถ้าไม่
พูดเสร็จแล้วบอก
ถ้าไม่ได้ดูดปวดขี้ชิบหายเลยใช่ไหม
เอาเอาพูดเสร็จแล้วบอกครับ
ใช่ใช่
ใช่ไหมเอาตอบดิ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 ว่าใช่ไหม
แล้วบอกผมไม่ได้สูบอะไรเป็นไรไม่ได้สูบ
เฮ้ยมึงก็ยอมรับคนดูไปมันมีอะไรบ้างอ่ะมันอ่ะกูขอขอขอให้ผลอ่ะกูขอแบบสรรพคุณที่มึงอันจริงๆสรรพคุณมันเยอะแต่ว่าดูดอ่ะมันมีอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์
ผมไม่ได้สูบจริงๆ อ่า เออ ผมไม่ได้ดูด
ไม่พูดตรงๆขอขอแค่ขอแค่อันเดียว
มีความสุขมีความสุข
ไม่ได้ดูด
ให้ขอดีๆดิ
เออ
อะไร
แล้วอะไรอ่ะ
อย่างเช่นอันเนี้ยคนคนซื้อมาให้กูเนี่ยก็วิ่งให้มึงเนี่ย
อ่า ไม่ใช่ ไม่ไม่เหมือนบอกครับ
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มทำกันเลยนะครับแต่ว่าเมนูที่ต้องต้มเนี่ยผมต้องใช้ความเชี่ยวชาญจากตากล้องนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะให้จ๊อบเนี่ยมาขยี้ใบ
ใช่ใช่ มือเขียว
ขยี้เป็นไหมขยี้เป็นไหม
พี่จ๊อบเป็น
อ๋อ
อ่า
โอเคมา โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้จ๊อบสุดหล่อของเราเนี่ยที่ เอาตรงไหมจ๊อบทำไมมึง ไม่ค่อยนอน
กูไม่ได้กิน
ไม่ได้ตอบไปเนี่ย
กูดู YouTube มา
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะอ่ะอ่ะงี้ขยี้ใบให้กูดูหน่อยเอาแบบปกติที่มึงทำทุกวันอ่ะ
เฮ้ยอะไร
อ่ะเดี๋ยวโดนเย้ดูเสียได้เราด้วยดินี่เย้เย้
เย้ใส่น้ำ
เฮ้ยลืมลืมลืมอันนี้ผมไม่รู้นะตามจริงอะผมไม่รู้เหมือนกันว่าว่าจอบมันซื้อมาทำไมมันบอกว่าต้องกินกับอะไรแต่พวกนี้เนี่ยพวกน้ำตาลสดพวกบ๊วยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้สูตรไหนเนี่ย
กูดู YouTube มา
อ๋อ
สูตรพัทยาเขาใช้กันหรือเปล่า
เอออย่างนั้น
อืมใบน้อยหลาย
อันนี้อันนี้ไม่รุ่นรักเสียใช่ไหมล่ะ
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้จ๊อบเนี่ยขยี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วผมก็จะทอดอันนี้รอนะครับทุกคนอ่ะเปียกเองเป็นฝ่ายทอดเลยจากการไอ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 ขยี้อย่างเงี้ยเราเอาน้ำไปกินหรือว่าใบด้วย
เอาเอาน้ำอย่างเดียว
อ๋อต้องต้องต้องตวงออกกองออก
ใช่ต้องมีพักกอง
อ๋อพระกองมีไหม แล้วพระกองอยู่ไหน
ติดกองสดเอา
อ๋อเย็นเย้
ใช่ครับ
มันเมื่อก็ดูสดอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้คือผมจะให้เปียกเนี่ยชุบแป้งทอดก่อนครับให้ทำแป้งเนี่ย
ไอเปียกทำ
อ่ะไป
ถ้ามันไม่เหมือนไอดิวก็นั่นแหละ
ดูดิทำไมมันเป็นเม็ดอ่ะ
อ่าโอเค
มามันกินได้แหละ
แล้วแล้วแก้วเยติที่มึงถือมันทุกวันเนี่ยมันผสมอะไรบ้าง
แก้วท่อม อันนั้นแก้วท่อม
อ๋อแต่ว่าอันนี้คือสูตรสูตรไหนสูตรพัทยาใช่ไหม
พูดอะไรอ่ะ ตัว
อ่าแต่ว่าจริงๆอ่ะมันก็ผสมกับอะไรกับพวกนี้ได้นะแต่ว่าเราแค่ไม่ผสมกับยาเลย
ยาที่มีสารจะ
ยาอะไรที่มึงซื้อซื้อกันอ่ะ
ยาแก้ไอฝาแดง
อ๋อ
แม่งเอ้ย
อันอันอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยเขามีกูกูไปเปิดดูมีหางแดงแล้วอันนี้เขาเรียกว่าอะไรทำไมมันหางไม่ไอ้ทำไมมันเนี่ย
นี่อันนี้เขาเรียกหางกั้ง
ก้านไม่แดงอันนี้อะไรนะ
หางกั้ง
เย็ด
ถ้าถ้าก้างแดงอะปทุมใบปทุม
อ๋อ อ๋อ
เอ
ไปประทุม
อ ตำรวจจ๋าอย่ามานะจ๊ะ
อันนี้ถูกไหมน่ะ
ถูกแล้วอย่างนั้นแหละต้องทอดไปเลยน้องปียกเปียก
โอเค โอเค
อ่านี่สี่ใบเองทอดสี่ใบเดี๋ยวให้จ๊อบให้เพิ่มอีกอ่า
แม่งขยี้จนมือเหลืองยังไม่กระเตื้องมาช่วยกูอีก
เออช่วยเขาดิ
เฮ้ย ผมทำไม่เป็นล่ะ
ลองลองสอนไงสอนให้ให้จ๊อบสอนไง
เราเราผมไม่อยาก
บ้านกูมีทุกอย่างจริงเนาะทั้งขยี้ทั้งนี่เอ้ยไม่ดีกว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ลืมไป
ไม่มีเลย ไม่ ไม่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 ก็เป็นไม่มี
แล้วใครซื้อใครซื้อบ้องล่าสุดให้
ซื้อมาแต่งอันนี้ผมอันนี้ผมยอมรับว่าผมซื้อจริงแต่ว่าผมซื้ออ่ะผมซื้อมาแต่งบ้านเออ
อ๋อ
ซื้อจริงแต่ยอมรับปะเนี่ย
โอเคปอเปียะครับ
ได้ครับน้อง
ถึงไหนแล้วครับ
ถึงผัดปลาจีนแล้ว
จะทำอะไรอ่ะ
นี่น่ากินดี
เฮ้ย
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวทอดใบกระท่อมก่อนนะครับแล้วก็โอ้โหขยี้มันเลยว่ะ
ไม่ได้จอบมาซักผ้าให้เมียได้เนี่ยเออ
เออเจ้ามึงหาเมียได้นะที่โสดไม่ใช่เหรอ
เออ ตอนนี้โสดด้วยค่ะ
แค่แบบสวยไม่มีใครด่า
หาหามึงเออว่ะนี่แหละเขาเรียกว่าประโยชน์ใช่ไหม
เออใช่
แล้วของมึงมีประโยชน์อะไรบ้าง
เออพ่อบ้านพ่อบ้าน
ไม่มี
ประโยชน์อะไรบ้าง
ผมไม่ได้ทำอะไร
ยำพวกอย่างอื่นได้ไงใช้มีดเก่ง
ก็ หมู สับหมู สับหมูสับหมาสับกาสับไก่ได้ เฮ้ย
น่ากินเลยอ่ะ
อันนี้ก็เป็นเชฟปะเนี่ยดิวไม่อดตายแล้ว
เออ
ทำกับข้าวเป็น
เอาจริงๆเปียกอ่ะเป็นคนทำกับข้าวไม่เป็นนะ ทอดไข่เจียวก็
เป็น
แดกไม่ได้เอาจริงแดกไม่ได้ เฮ้ยผมลืมเลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะแบ่งแบบเคี้ยวสดๆนะทุกคนทุกคนเลยอ่ะแบ่งอ่ะเดี๋ยว
มันจะกินได้เหรอ
อ่ะเดี๋ยวจ๊อบก่อนคนแรกอ่ะกิน
มันขม
มันกินได้ปะ
ถูกไหม อ่ะ
ขมโคตรอ่ะ
เดี๋ยวลองกินลองกินมานี่ อ่ะลอง
มันจะคันคอไหม
ดูดูดูอ่า
แต่มันฝาดลิ้นไอ้เหี้ย
อ่ะมานี่มานี่มานี่ มานี่อ่าน้องเปียกอืม
อืม
ขมกินนิดเดียวพอ ขมไหมมันขมไหม
ขมดิ
ไอ้เหี้ยนี่น้ำตาไหลเลยอ่ะ ไป
เดี๋ยวดูดิน้องโอ้โหหน้าตา
อร่อยไหม
หนูไม่เกี่ยวเลย
แล้วขมอ่ะ
ฝนเออ
อือหือ
มันเปรี้ยวด้วยอ่ะเขาบอกถ้าใบสดมันจะเปรี้ยว
อือหือ อันนี้ก็ทอดเสร็จหมดแล้วนะครับทั้งหมดสามใบนะครับทุกคน
รอน้ำเปล่า
นี่สุดสวย
มันมันเรียงเลยอันนี้ไม่ค่อยสุกอันนี้ปานกลางนี่สุกเลย
อ่ะต่อไปเป็นการกองกองน้ำกระท่อมนะครับทุกคนซึ่งอันนี้ก็จ๊อบจ๊อบจะกองสดเลยใช่ไหม
อันนี้เอาใส่ต้มกองอีกทีอีก
อันนี้พี่เหรอ
อ๋อ อ่าเอาเต็มที่เลย
ขออยากให้แม่มาดูคลิปนี้ด้วยเถอะ
ติดแล้วครับพี่
อ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
ไอ้หลังมึงแม่งไม่ช่วยอะไรจริงๆอ่ะ
เออ
อ่ากองสดกองสดอันนี้คือเรียกกองสดใช่ไหม
ยังยังยังมียังไม่นี่วิธีการต้มอยู่
อ๋อเหรอ อ๋อ
ใบน้อยเอาน้ำแค่นี้พอ
อะไรนะ
ใบน้อยเอาน้ำแค่นี้พอ
A few moments later.
ต่อไปคือใส่บ๊วยนะครับทุกคนแล้วน้ำตาลสดเนี่ยไอ้เปียกแกะ
อ่าแกะแกะ
ใส่บ๊วยอันนี้ใส่หมดเลยเหรอ
ใส่สัก
ไอ้ขอลองกินนี่มันเป็นยังไงวะใส่กี่ก้อนอ่ะ
ใส่ห้า
อ๋อห้าก้อนอันนี้การใส่บ๊วยเนี่ยมันช่วยอะไรเนี่ย
อืม
หวาน
อ๋อจะหวาน
อ๋อ รสชาติกลมกล่อม
หวานอะไรเป็นเบอร์เค็มอ่ะ
ไม่หวานหวานลองกินดิ
ใช่นี่บ๊วยหวานหกก้อนเจ็ดก้อนแล้วไม่เป็นไรเนาะ
เออไม่เป็นไรหรอก
เพื่อเพื่อความหวาน
อืม
อืม อืม
อะไรอ่ะไม่เอาไม่กิน
อร่อย บ๊วยหวาน
A few moments later.
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรารอน้ำท่อมเนี่ยได้ที่นะครับแล้วเราก็จะมาลองกินกันคือจริงๆต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าผมหลังเปียงเนี่ยเฮ้ยผมคนเดียวหลังเคยกินไหม
ไม่เคย
สาบาน
เออก็เคยเคย
เคยเคยเคยไหม
ไม่เคยไม่เคย
เคยไหม เอาดีๆสาบาน
อ่าไม่เคย
เฮ้ยแล้วบอกแต่ก่อนชกอะ
ส่วน
เอ เอส
เออเออ
ชกชกอะไรนะ
ตอนแรกชอบกับเอเอสนะเอ
กินน้ำเข้าสูตรเข้าสูตร
ไม่เคยไม่เคย
อ
มีสูตรด้วยครับสูตรสูตรสูตรที่นุ่นเขาทำ
ไม่เคย
เหี้ยเออสูตรบางทีอ่ะดิ
อะไรกัน
เขาใส่ตัวยาสีแดง
ได้ได้
อ๋อแต่แต่ตัวผมมาสาบานลดความตายนะครับไม่เคยนะครับแต่ว่ากัญชาเนี่ยที่ที่ผมเคยอ่ะผมเคยดูกับหลังผมเคยลองนะครับแต่ว่าอันนี้ผม
เฮ้ยพี่ไม่เคยดูกับผมมั่วอีกแล้ว
อันนี้ผมไม่เคยนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมนะแต่ว่าจ๊อบก็น่าจะทั้งชีวิตแล้วแหละตั้งแต่เรียนแล้วนะครับทุกคน
เฮ้ย
ใช่ไหม
ไม่ใช่
โอเคอันนี้มันกลัวอะไรมันเขาไม่โดนจับแล้ว
กูแม่กูแม่มาดูไอ้เหี้ย
อ๋อ โอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรารอน้ำท่อมเนี่ยได้ที่นะครับแล้วก็จะมาลองกินกันนะครับทุกคน
A few moments later.
โอเคนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นใบกระท่อมที่เปียเนี่ยทอดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองกินนะครับทุกคน
โอ้โห กรอบอ่ะ
ไม่อันนี้ไม่
อันนี้พอดี
ทอดไหม
เฮ้ยทำไม
กินได้เหรอ
ใช่กินได้มาลองกินดู
อืม
ไง
เฮ้ย
ไม่ค่อยขมแต่พูดจริงครับ
เอ้ยไม่ขมอ่ะ
ลอง
อืม
จริงๆมีแต่กลิ่นแป้ง
อันนี้พูดจริงไหมขม
อืม
อืม
เฮ้ย เหมือนแป้งเลย
เฮ้ยมันกินได้เลยเนี่ย
ชี้ทางรวย
อร่อยนะ
เออจ๊อบกูว่ามึงเลิกเลิกทำหมกกูแล้วไป
เฮ้ยอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะ
ไปขาย แต่เขาบอกว่าห้ามขายนี่ใช่ไหมใบกระท่อมเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่
อืมเขาห้ามขายนะครับ
ผมละ
เดี๋ยวมึงซื้อมาจากไหนเขาห้ามขายมันก็ผิดกฎหมายอยู่อย่างนั้นนะปลูกเองเหรอ
เฮ้ยทางข้างทางมีเยอะแยะ
ชุมพรซื้อมาจากชุมพร
อ๋อ มึงรู้ได้ไงเขาซื้อจากชุมพร
ก็เห็นเขาแบบ
ไอ้จ๊อบซื้อจากไหนสรุป
ก็ซื้อจากชุมพร
ไอ้หลังซื้อจากไหน
ซื้อจากพี่จ๊อบ
ไม่ใช่หรอกไอ้มั่ว
มั่วแล้ว
เออ
มีแถมด้วย
แม่งมั่ว
ร้ายไปเรื่อย
ฝาก
แถมอะไรแถมอะไร
ฝากฝากซื้อนะแต่แถมใบด้วยสองมัดอ่ะ
อ๋อมีเลี้ยงไป
พูดอะไรอ่ะ
เออมีเลี้ยงใบด้วย
อ่ะ
เอ
โอเคนะพวกเดี๋ยวเรารอไอ้ น้ำท่อมเนี่ยสุกได้ที่นะครับทุกคนโอเค
A few moments later.
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็น้ำท่อมเนี่ยได้ที่แล้วนะครับอันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนทำอะไรนะ
ทำเย็น
ทำเย็นนะครับแต่ว่าเนี่ยน้ำแข็งมันมันร่วงไปอันนึงนะครับผมก็ไม่เป็นไรปล่อยไว้นะครับอ่ะทำเย็นยังไงหรือมึงลองทำดิ
อย่างนี้ไง
กว่าจะได้กินนี่ลำบากเนาะไม่เหมือนหอยหลังเลยกำดูดจบ
เออ ใช่
เออผมว่าเปลี่ยนดีกว่าคุณดู
อย่าอย่าเลยครับ
ไม่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้แบบผมก็ไม่ได้มาส่งเสริมให้คนดูมานั่งไอ้นี่นะทุกคนจริงๆก็ อย่าไปหาทำตามนะครับทุกคนอันนี้ผมแค่อยากลองตัวผมเองแล้วก็อยากรู้ว่าทำไมจ๊อบมันเดินทั้งวันวะ
เฮ้ย
มันเดินเพราะอะไรมันเดินเพราะน้ำท่อมหรือมันเดินเพราะอะไร
มึงใช้ไง
อ่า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 ถูกใช่ใช่ไหม
โอเค โอเค
อ่า
เฮ้ยทำไมแล้วแล้วทำไมกันกันนี่ต้องเอาแก้วมาเนี่ย
อ๋อ
เป็นสูตรไหนอันนี้อันนี้วัยรุ่นที่ไหนเขาทำกัน
วัยรุ่นนาเกลือ
พัทยานาเกีย
ไม่รู้นะเกลือ
อ๋อวัยรุ่นพัทยานาเกลือนี่หว่า
ไม่รู้นะเกลือ
แล้วเราวัยรุ่นไหนเนี่ยใช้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 กรรไกรเหรอ อ๋อโอเค เย็นยัง
เย็นแล้ว
เฮ้ยแป๊บเดียวเองนะเนี่ย
ซดน้ำเย็นๆในนาวีเนาะชิวๆเอ
เออเนาะโอเค
อ
ไอ้นี่เคยเคยกินหรือเปล่าอ่ะ
อ่ะแล้วไงต่อ
น้ำตาลสด
น้ำตาลสดแล้วกูเห็นแล้วเมื่อกี้มีอะไรด้วยมีชามิกด้วยชามิกนี่ไว้ทำอะไรเนี่ย
เอาไว้ใส่ไง
โอ้มันใส่หลายอย่างเกินเนาะมาใส่ไปโอ้ยอันนี้หลังกินทุกวันแน่เลยอ่ะ
เออน้ำตาลสดเหรอเนี่ย
อ่ะแล้วไงชามิกกี่ซอง
ลองซองเดียวก่อน
อ่าเราซองเดียว
สูตรไหนเนี่ย
โดนรวบแน่
สูตรบางพี่กับพัทยาเขาไม่ใส่กันนะ
ใช่เหรอ
อืม
อ่าไป ล้างมือเนี่ยมือดำดำดำเนี่ย
ล้างแล้ว เฮ้ยพูดอะไร
มันไม่ดำมันเขียวพี่
A few moments later.
เย้ต้องชิมก่อนใช่ไหม
เป็นไงรสชาติโอ้ย
อร่อยปะ
สับหลา
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ยมามาอร่อยว่ะมาอร่อยว่ะเฮ้ยลองกินลองกินอันนี้ว่าอร่อยจริง
ปากโคตรเยอะอะ
เดี๋ยวว่าต้มเพิ่มอ่ะต้มเพิ่มแน่เลย ต้มเพิ่ม
เออมันมันมันรวมกันหลายอย่างเกินอ่ะเอาลองกินดู
ใช้เดี๋ยวใช้พี่จ๊อบต้มเพิ่ม
ไอ้หลังจุบุหรี่ตัวด้วย
เป็นไงมึงมากินใกล้ๆอย่างมึงเดินหา กิน
กินได้หมดแก้วเลย
เป็นไง ทำไม มันมีของไปปลายใช่ป่ะแล้วก็หวานแล้วก็มุมมามั่วกันหมดเนี่ย
แต่แต่แต่แบบมันแต่แต่พูดถึงก็ได้มันก็ได้นะ
อ่ะ แต่เอาจริงอ่ะถ้าบอกว่ารสรส
หืม
รสชา
อร่อยปะ
มันเปรี้ยวมากเลยอะ
ก็มี
เออแต่
อืมรสชาก็มีรสหวานก็มี
เอางี้ทิ้งเลยดีกว่า
ไม่เอาเก็บไว้นะ
เออชอบ
เก็บไว้ไง
อ๋อเก็บไว้คือจริงๆตอนที่ผมพูดไปตอนแรกนะครับว่ามันช่วยเรื่องเบาหวานแต่ถ้าแดกอย่างนี้นะครับก็เป็นยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับทุกคนคือจริงๆผมว่าเอาไปทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็น่าจะดีนะครับทุกคนแต่ก็ไม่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 ควรมานั่งต้มเอออย่างนี้นะครับทุกคน
ใช่ครับ ไม่ควรด้วยไม่ควรที่จะทำอ่ะ
แก้วดิ
กินทุกวันเลยอ่ะ โอ้โหอันนี้ติดชอบอ่ะ
อื ม
หลีดตัวไหมหลีดตัว
โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็อย่าไปหาทำตามกันนะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็รู้แค่ว่ามันปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับปลดล็อกจากยาเสพติดแล้วนะครับทุกคนแต่ว่ากัญชาเนี่ยมีคนบางคนรออยู่ถ้าปลดปุ๊บเนี่ยเอางี้มึงมึงกล้าสัญญาจากคนดูจากคลิปนี้ไหมถ้าปลดล็อกกัญชาเมื่อไหร่
ว่า อ่า
มึงบวชเจ็ดวัน
โอ้
เอาไหม
ยอมบวชได้
เออเออโกนหัวบวชเลย
อ่าพูดแล้วนะ
อ่าอ่า
ถ้าปลดล็อกปุ๊บบวชเจ็ดวัน
เออ
ถ้าไม่ทำตาม
ก็ทำอยู่แล้ว
อ่าก็คือเจ็ดวันนะ
ได้
โอเคนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกพี่ทุกคนกันด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ